พี่โลส่งมาให้แล้วไป มา ไม่ต้องป้าเขาไม่ส่งหรอกไป มาสายตูดดุกดิกดุกดิกอ่ะ ไม่หยุดล่ะ เอา ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อน อ่ะไม่ <laughs> มันจะเช็คคลังทุกวันไม่ได้นะพาเพลิน ฮะ ดูดูดู ดู อ้าวนี่ถืออันนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนเต็มเลยขนมอ่ะไป ไปเร็วเออ ขอเช็คนิดนึงก็ยังดีใช่ไหม อืมขอเช็คนิดนึงก็มีความสุขแล้วไป แล้วตลกนะทุกคนเดินสำรวจทุกคลังจ้าทุกกล่องจ้าอ่ะแม่ถือให้ละกันเหมือนจะเหนื่อยมา มา มา เข้าไปเลย เชิญ เออเหมือนจะเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้ สวยเก่งอันนี้นะแม่โออวดใหม่นะนี่นี่นี่เห็นไหมคะอันนี้คือชุดต้อนรับสงกรานต์นะมีโบน้อยๆ <laughs> ถุงขนมหล่นมีชื่อปะรีดที่เสื้อด้วยนะว่าพาเพลินเห็นไหมคะนี่นี่นี่เห็นไหม โอ้ยคนสวยเก่ง <laughs> น้ำลายไหลยืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนสวยขอแม่หมุนอ่ะยืนยืนคนสวยยืนก่อนอึบอึบอ่าเก่งมาก action เก่งแม่หมุนนะแม่หมุนนะนี่นะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเห็นไหมน่ารัก น่ารักแต่ก็อดทนไว้อดทนไว้เก่งไหมเห็นไหมคะเห็นไหมสวยเห็นไหม สวย เก่งมากน้องเก่งจังเลย น้องเก่งมากโอเค โอเค โอเค โอเคคัด นี่เห็นไหมเป็นนางแบบก็ต้องได้ขนม นี่เห็นไหมติดโบสวยเข้าเซตเลยเห็นไหมคะทุกคน นี่จากร้านพี่โลนะคะฮาชิช็อปสินค้าสุนัขพันธุ์ใหญ่ค่ะ โอเคขอ high five หน่อย yes อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง เจ็ดอีกที่หนึ่งอีกที่สองข้างสองข้างปับปับอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง ปับโอเคเก่งมากนางแบบเก่งค่ะนางแบบเก่งมากเลยอะไรติดคอปะเนี่ย ติดคอหรือติดใจ ติดใจยังไงอะ ติดใจก็ยังไงอะอ่ะหนูไปนั่งรอที่ที่ที่หนูอยู่ไหนที่กินนมอยู่ไหน ไปเร็วที่กินนมหนูอยู่ไหนไปคอยเลยไปคอยเลยแม่หยิบนมแล้วไปเร็วเร็วไปคอยที่กินนมหนูนะไปนั่งคอยสวยๆนะอ่ะนั่งคอยนั่งคอย นั่งคอยสวยๆโอ้โห ยโอ้โหสีสันจัดจ้านเก่งมากอะเนี่ยนางแบบเก่งนะคะ แม่ก็จะให้ ให้เยอะเลยชิ้นใหญ่ๆอันนี้คือ หมูอบนะหมูอบหมูอบนี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง อ่ะยิ้มก่อนยิ้มสวยๆคอยคอยเก่งมากเก่งโอเค คัด ไป ปากแบบไม่ไหวแล้วค่ะนางแบบแบบเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนมากแล้วปากอะเปิด อ่านี่นะเราดูกันอีกครั้งเห็นไหมคะนี่น่ารักมากค่ะ อ่ะโอเคเข้าที่นอนได้เสร็จละนางแบบทำงานเสร็จละได้ขนมเยอะด้วยวันนี้นะเก่งมากนะคะอ่ะขอขออีกทีนึงขอบคุณค่ะแม่ก่อนขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ให้ของต้องขอบคุณค่ะ เก่งมากค่ะ น้องพาเพลินเก่งมากค่ะ น้องพาเพลินอีกทีนึงน้องพาเพลินเก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ Good girl เตรียมที่นอนตอนเวรเหรอ เตรียมที่นอนตอนเวรเหรอ <laughs> นอนเวรค่ะนอนเวร โอ้ยลูกหมานอนเวร แม่นี่ได้ยินหนูขุดนี่แม่ต้องรีบถ่ายเลยนะเพราะว่าหนูขุดแล้วแม่ก็คิดถึงพี่อ้วนเขารู้ไหมลูก พี่อ้วนเขาเป็นจอมขุดเลยนะเขาเป็นพลังขุดสถานโลกันเลยรู้ป่ะ พอพาเพลินขุดเนี่ยแม่ก็ต้องรีบถ่ายให้พี่ๆเขาดู เขาคิดถึงพี่แพนด้ากันรู้ไหมคะหนูขุดเยอะๆนะรู้เปล่า หน้าตาเหลือกเบื่อแม่บน <laughs> หยุดอย่ามาดึบแม่ไม่ไม่ เดี๋ยวลื่นลูกเดี๋ยวลื่นไปไปไปมันลื่นมันลื่นมันลื่นไปก่อนไป อารมณ์เสียอารมณ์เสีย ไม่เอาไม่เอาลงไปอันเนี้ยไม่เอาลงมาวันนี้มาเอาอันนี้ มาเอาอันนี้ เอาถุงนี้เอาคืนมาเอาถุงนี้คืนมา อ้าวเอาถุงนี้ไปเอาไปให้ป้าใส่ชามข้าวให้ อารมณ์ดีพอได้หรือยัง เลิกหายขุ่นเคืองได้หรือยัง <laughs> รอก่อนด้วยรอก่อนด้วย รอก่อน ได้ขนมไปแนบเลยนะอีตูดหมึก อะใส่เสื้อสวยแล้วโอเคอากาศ เย็นสบายแอร์ใหม่เย็นฉ่ำขนหัวลุกเลยอ่ะไปหยิบหนมมาหนมมาเลยเร็วๆแม่จะไปทำงานต่ออ่ะไปหนมค่าใส่เสื้ออ่ะไป มา ได้ยังไม่ต้องเลือกเยอะอ่ะถุงเดียวก็หยิบมา เลือกอ่ะ เลือก เลือกมาก <laughs> ดิ่งไป มาอ่ะเดี๋ยวหยิบให้หยิบให้ เอออ่ะแล้วก็แยกย้ายนะลูกนะ แม่ยังเคลียร์งานไม่เสร็จเลยโอเค